สำหรับเจ้าตัว Volk Caravelle นะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ จุดแรกนะครับก็คือตำแหน่งที่ประตูทางด้านหน้านะครับ จุดที่ สอง ก็คือตัวคอนโซลที่มากับทาง dealer นะครับเห็นไหมครับตัวนี้นะครับจุดที่สองนะครับจุดที่ สาม ที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งใหม่นะครับก็คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม พร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในตัว Volk Caravelle คันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างของตัวตัวลำโพงเดิมนะครับที่มากับทาง dealer นะครับเราก็ได้ทำการถอดออกมาครับเห็นไหมครับก็จะเป็นของ นะครับ Volk นะครับก็เป็นลำโพง Make in China นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไป พร้อมกับทำการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับโดยการออกแบบนะครับสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่ เพื่อได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำนะครับโครงสร้างให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับวันนี้เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ชั้นที่หนึ่งนะครับเพราะชั้นที่สองนะครับเราจะไม่ทำการ damp นะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงพออยู่แล้ว เราจะ damp ชั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อลดค่าเจ้าตัว reflection นะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปดูเทคนิคในการสร้างนะครับเจ้าตัว spacer นะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้นะครับขั้นตอนนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างลำโพงเดิมๆนะครับที่มากับทาง dealer เห็นไหมฮะเราได้ทำการถอดออกมานะครับแล้วเราก็ได้ทำการออกแบบนะครับเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ มีการออกแบบเฉพาะรถ Volk Caravelle โดยเฉพาะนะครับมีการนะครับออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อมารองรับโครงสร้างหรือตัวตัวลำโพง midrange นะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีเห็นไหมครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นตัวบล็อกนะฮะเวลาประกอบแผงประตูปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการสูญเสียของเสียงภายในแผงประตูนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับอยู่ที่เสา A นะครับในรถ Volk นะครับ Caravelle คันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับที่ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับจะประสบปัญหากันมากนะครับเรื่องการหักล้างของเจ้าตัว tweeter นะครับค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราจะทำการถอดเจ้าตัว tweeter ตัวนี้ออกมานะครับอันนี้เป็น tweeter ที่มากับทาง dealer นะครับทำการถอดมานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไป นะครับพร้อมกับทำทำการออกแบบดีไซน์เจ้าตัวขายึดใหม่นะครับเราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกกาวร้อนหรือปืนกาวซึ่งมีความร้อนนะครับซึ่งพวกนี้จะส่งผลนะครับต่อตัวไว้คอยของเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่ นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามีการเว้นระยะนะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในช่องตำแหน่งเดิมนะครับพร้อมกับเห็นไหมครับมีการเว้นระยะนะครับนะครับเพื่อลดการหักล้างนะครับให้ได้มากที่สุดพร้อมกับมีการทำเพจ นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter เห็นไหมครับแล้วพร้อมกับทำสลักยึดเจ้าตัว tweeter นะครับจะมีความแข็งแรงนะครับเห็นไหมฮะเราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกปืนกาวร้อนหรือกาวร้อนที่มีความร้อนจะส่งผลต่อไว้คอยเจ้าตัว tweeter นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้วัสดุซับเสียงนะครับทำการติดตั้งเข้าไป นะครับนะฮะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถโฟล์คันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงนะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้ออกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับแล้วก็ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงที่มากับทาง dealer นะครับก็ติดกันมาแบบนี้นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงนะครับคุณก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับการหักล้างค่อนข้างสูงและเฉพาะเรื่องของ phase นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราจะทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับเจ้าตัวโครงสร้างลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไป นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูเห็นครับดูการออกแบบนะฮะเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับเห็นไหมครับนะฮะพร้อมกับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับพร้อมกับทำการ damp นะครับเพื่อลดค่าพวก vibration นะครับและนอกจากนั้นเห็นไหมครับดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive นะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนาเห็นไหมครับพร้อมกับทำการไวสายนะฮะ นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้สายมาตรฐานนะครับของยี่ห้อเบลิกเป็นสายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับมาทำการวายสายนะครับซึ่งเป็น pure copper เลยนะครับพร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะครับมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแส และดียิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงในรถ Volk Caravelle คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพนะครับก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ ครับ สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขั้นตอนในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้นะครับ เราไปดูนะครับว่าเทคนิคในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ เราจะใช้โปรแกรม Bass Box นะฮะมาทำการคำนวณในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับเพื่อให้ได้ปริมาตรนะครับตามที่เราต้องการนะครับ ดูขั้นตอนในการออกแบบนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ใช้โปรแกรมนะครับ นะครับตัวนี้เรียกโปรแกรม Bass Box นะฮะ มาคำนวณในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับ โดยการป้อนเจ้าตัวค่าพารามิเตอร์นะครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ทางโปรแกรมก็จะคำนวณในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer ทำไมเราถึงจะต้องมาใช้เจ้าตัวโปรแกรม Bass Box ทำการคำนวณออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับหนึ่งนะครับ ในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับถ้าเราจะไปอ้างอิงกับสเปค นะครับที่มากับคู่มือของตัว SubWoofer ยี่ห้อนั้นนะครับ บางทีการติดตู้ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับในรถยนต์ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เจ้าตัวโปรแกรม Bass Box มาทำการคำนวณในการออกแบบเห็นไหมครับดูการออกแบบ ตัวตู้ SubWoofer ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะเราก็จะได้ cut off ตามความถี่ที่เราต้องการและนอกจากนั้นนะครับตำแหน่งในการเลื่อนเบาะอะไรก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคในการสร้างมิติ และเวทีเสียงนะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งขั้นตอนในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับโดยใช้โปรแกรม Bass Box นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับทำการ set up นะครับเจ้าตัว processor นะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นนะครับ เสียงก็ร้องโปร่งใสกังวานนะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบฟังดูนะครับ
It's not my way to love you just when no one's looking. It's not my way to take your hand if I'm not sure. It's not my way to let you see what's going on inside of me. When it's love you won't be needing, you're not free. Please stop pulling at my sleeve if you're just playing. If you won't take the You make me want to give. I never care too much for games, and this one's driving me insane. You're not half as free to wander as you claim.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเขาร้องโปร่งใสนะครับได้ soundstage ที่ดีนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัวโฟล์กนะครับอยากจะได้มิติและวิธีเสียงที่ดีๆเหมือนรถโฟล์กคันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Volk Caravelle คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ